อืม
อืม
เย้ย
ด็อกเตอร์อยู่นั่นขนาดอาบแดดอยู่ยังวางกับดักรอเราอีก เป้าหมายคือกุญแจเริ่มยุทธการ
เดี๋ยว เราต้องร่วมมือกันจะได้ไม่พลาดอีก อย่าห่วงเราจะผลัดกันคุ้มกันนะ หยุดก่อน
เออ
เอ้ยเออเออ
อืม <laughs>
ฮะ อีอีอี ฮะ ฮะ อยู่ใกล้ฉันไว้ เออ
โอ้ย
เออ
เอ้ย
อ้า
อ้า
เออ เออ ฮะ
เข้าท่า
เออเออ ฮะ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  ฮะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อืม
อื
ฮะ
ฮะ
ม อืมอืม
ฮะ
อืม อืม
อ๋อ
อืม อืมอืม อืมใช่
ฮะ จีจี วิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลเลย
ด็อกเตอร์คงจะหลับไม่สนิทแน่ ถ้าเขาหลับสนิทกว่านี้อาจจะทำให้เขาไม่ขยับก็ได้
อ๋อ
อืม
<laughs> ต่างโลกแสนสวยงามได้เปิดออกแล้วมีแฮมตัวหนึ่ง ฮะ ได้แล้ว สำเร็จแล้ว
เฮ้ย เอ๊ะ
เร็วเปิดกำไลออกเลย
เดี๋ยว กำไลทั้งสองทำงานพร้อมกัน พวกเราต้องเสียบกุญแจพร้อมกันหรือเปล่า
เออใช่ดีเลยดีดีงั้นเอาเลยมาสามสองหนึ่ง
ย